โลมูโลมาชมพูมีชมพูFAZLI
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเปิดกระสอบเสื้อที่เสื้อยืดมือสองบางใหญ่นนทบุรีนะฮะ อยู่ฝั่งเดียวกับเซ็นทรัลเวสเกต มุ่งหน้าตรงไปทางปิ่นเกล้าตรงมาประมาณ ห้าร้อย เมตร เจอเซเว่นอีเลฟเว่นและเลี้ยวซ้ายนะฮะ ป้ายที่มาเปิดวันนี้ก็คือเป็นป้ายเหลืองแพนด้าราคายกหน้าร้านแกอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับ แล้วก็ป้ายชมพูFAZLI ราคายกก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับ ราคาขั้นต่ำเปิดสองป้ายนี้อยู่ที่ ยี่สิบ ตัว หนึ่งร้อย บาทครับ เดี๋ยวเราไปลองดูเสื้อกันนะฮะ งานที่เห็นก็จะเป็นงานของหัวหลักหัวรองแล้วก็งานสกินสวยๆนะฮะ ก็ถือว่ามารอบนี้ ก็ ก็รอป้ายที่เคยเปิดประจำมันก็ ก็ยังไม่มีฮะ แล้วก็ลองเปิดไอ้ตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน สำหรับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยวหรือว่าถ้าหากในอนาคตมันมีกระสอบอะไรที่เข้ามาใหม่ๆ หรือกระสอบที่ผมเคยเปิด เราก็จะมารีวิวให้ ให้ดูกันเหมือนเดิมนะ สภาพเสื้อที่ได้จากป้ายเหลืองแพนด้าและป้ายชมพูFAZLIนะฮะ มันก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ปะปนกันไปครับ มันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งของ <laughs> นักเปิดกระสอบมา <laughs> มันได้ลุ้นลุ้นลุ้นดีฮะ บางกระสอบอาจแป๊ก แต่บางกระสอบอาจลั่นมากๆเลยก็มี เป็นไปได้ครับผมคำว่าแป๊กของผมมันก็อาจจะหมายถึงได้แค่ว่าไม่มีหัว แต่ว่าน้ำสองเกรดเอสะอาดสภาพดี ก็ถือว่ากระสอบนั้นใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ก็สามารถเอาไปทำราคาได้อยู่ กับผมที่เคยเจอมาครับ แต่ยังไม่โชคร้ายขนาดที่ว่าเจอแบบเฟะมาครับ ลูกที่หนึ่งของผม วันนี้ผมก็มาร้านพี่เก่งตั้งแต่เก้าโมงเช้านะให้ร้านแกเปิดตั้งแต่เก้าโมงนะฮะ ก็ลองจันทร์ถึงเสาร์ฮะ หยุดวันอาทิตย์แต่เห็นแกบอกว่าก็สามารถมายกมานัดยกกระสอบได้ฮะ สภาพเสื้อของลูกแรกของผมก็จะประมาณได้หัวมาเยอะหน่อย เพราะว่าน้ำสองไม่สามารถจะลากได้นะสำหรับผมอ่ะ <laughs> ผมไม่สามารถเอาน้ำสองไปทำต่อได้ แต่ว่าหัวก็โอเคอยู่ครับ ไม่ได้น่าเกลียดเกินไป งั้นเดี๋ยวเรามาดูลูกที่สองคร่าวๆกันนะฮะ ครับ ลูกที่สองที่ได้วันนี้ก็ งานหัวก็จะถือว่า น้อยนะฮะ แต่ว่างานน้ำสองนี่ผม อยู่ในขั้นข้างที่ว่าสภาพดีแล้วก็สามารถเอาไปทำต่อได้ ไม่ได้น่าเกลียดสำหรับกระสอบนี้นะฮะ ครับ สภาพก็จะประมาณนี้แหละฮะ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สภาพน้ำสอง ครับ ระหว่างที่ผมเปิดกระสอบไป ทางร้านก็จะมีลูกค้าเข้ามาเปิดกระสอบกับพี่เขาเลยเดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยนะ ของพี่เขาวันนี้ก็เป็นลูกแรกของเขาเป็นกระสอบ เหลืองแพนด้านะฮะ ให้ผมดูก็ถือว่าโอเคเลยฮะของพี่เขา เดี๋ยวอิจฉาแทน มาครับ ของผมก็เป็นเหลืองแพนด้าลูกที่สามแล้วนะฮะตอนนี้ อืม
พี่โจห้าลูก
ภาพที่เห็นก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บางตัวนี่ก็ถือว่า ไม่ผ่านการใช้งานมาเลยก็ ก็ว่าได้นะฮะ ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต่อกันในลูกที่สี่เลยนะฮะ ลูกที่สี่ สำหรับวันนี้สำหรับป้ายเหลืองแพนด้า ราคายกอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท ราคาเปิดหน้าร้านอยู่ ยี่สิบ ตัว ตัวละร้อยบาทขั้นต่ำนะฮะ ดูสภาพเสื้อที่เห็นก็จะอยู่ประมาณที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปะปนกันไปตั้งแต่ไซส์เล็ก S M L ถึง เอ็กซ์ แอล นะฮะ ก็มี สอง เอ็กซ์ แอล
กดทายัง กดแล้วพี่
บ้างนะฮะ สำหรับผมดวงผมวันนี้ก็ผมว่า <laughs> ดวงผมวันนี้ไม่ไม่ไม่โอเคกับการเปิดเสื้อ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันใหม่กับกับการเปิดกระสอบรอบหน้าดีกว่าผม เห็นคนอื่นเปิดแล้วก็อิจฉาใน <laughs> อิจฉาของเขาอะฮะ แอบน้อยใจตัวเองเปิดเปิดไม่ได้อะไรเลย
ชมพูFAZLIพี่บอล
ส่วนลูกที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ก็เป็นป้ายชมพูFAZLIนะฮะที่ผมได้มาหนึ่งกระสอบ ราคายกอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท แล้วราคาเปิดหน้าร้านแกก็อยู่ที่ ยี่สิบ ตัวขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท ก็ ถือว่าสภาพก็ใกล้เคียงกับงานของ ป้าย แผ่นเหลืองแพนด้านะฮะไม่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 ต่างมากสำหรับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองมาดูรีวิวงานน้ำสองที่ผมเลือกมาฮะ ว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วติดตามงานประมูลได้ที่เพจโกเจ็กนะฮะ เหมือนเดิมครับผม ก็หวังว่าสิ่งที่ผมเลือกมา ก็ก็จะมีคนชอบชอบเหมือนผมนะฮะ <laughs> ครับสภาพที่เห็นก็ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถามว่าวันนี้ผมได้อะไรกลับไปบ้างก็มีทั้งงานหัวหลักหัวรองงานสกิน สวยๆนะฮะแล้วก็งานเก่าเก็บ ก็แล้วแต่คนจะชอบนะฮะ ในส่วนตัวที่โดดๆมาที่เห็นก็จะเป็น ของผมที่ได้ก็ ทูพัทนะฮะ Eminem Son of แล้วก็อาจเป็นไอ ทัวร์ของวง The Beach Boys ปี หนึ่งเก้าแปดสอง Misfits อีกตัวหนึ่งนะฮะ <laughs> ที่ว่ามาไปทำราคาได้นะฮะ ก็ก็สำหรับผมถือว่าวันนี้ ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที ในงานเปิดกระสอบรีวิวครั้งหน้ากับเพจโกเจ๊กนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดครั้งหน้าจะเปิดเป็นกระสอบอะไรก็คอยติดตามกันละกันส่วนที่ใครที่สนใจงานประมูลของเพจเรานะฮะก็เข้าไปร่วมสนุกประมูลกันที่ได้เพจโกเจ๊กเสื้อมือสองนะครับฝากติดตามงานประมูลด้วยนะฮะขอบคุณครับ